สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 นะคะ วันดีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปล่อยเพลงใหม่แล้วเด้อพี่น้อง บุญหัวแล้วท้าวนะ <coughs> บุญหัวแล้วท้าวนะคะ พี่น้อง เพลงนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านออกโพสต์ไว้ว่าอย่าดราม่า เพราะเพลงนี้แต่งไว้ตั้งแต่ปี 61 เด้พี่น้อง ตั้งแต่ปี 61 แต่ว่าบ่ได้อัดซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง เอามาพอออกมาฮ้องกะ มันก็จะออกไปในแนวทำนองว่า อย่างว่านั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเอฟซีฝั่งพุ้นก็สิหาว่าแซะอีกนะพี่น้อง แต่จริงๆ เพลงนี้แต่งไว้นานแล้วนะ บุญหัวแล้วท้าวนะ ที่ได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เป็นผู้ ตั้งแต่เพิ่นเป็นผู้บ่าวน่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เพิ่นได้เมียคนแรกนะคะ ก็คือผู้สาวเฒ่านี่แหละพี่น้อง ได้จับได้บายก่อนหมู่เขานะคะ บุญหัวแล้วที่ได้จับบายของผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะพี่น้อง นางหวงของนางคือหยังนี่ นางฮักนางหลง นางจริงจังจริงใจแล้วเด้พี่น้อง จนน่ะ บ่จริงจังได้จั่งใดน่ะ บ่เห็นสร้างบ้านติ สร้างบ้านเพื่อให้ครอบครัว สร้างแบบเวอร์วังอลังการนะคะ ตั้งหลักปักฐาน คันบ่เพิ่นบ่จริงจังบ่จริงใจ เพิ่นบ่สร้างใหญ่ปานนั้นดอก เพิ่นอยู่ไอ้บ้านสีส้มน่ะ ก็บ่จำเป็นต้องสร้างดอกพี่น้อง เก็บเงินไว้บ่ดีกว่าเหรอนะ ถ้าเพิ่นบ่จริงจังนะ พอมาเฮ็ดแบบซี้ เพิ่นก็เสียความรู้สึกเนาะพี่น้อง เสียอกเสียใจนะ พอเพิ่นย่างออกมาน่ะ เพิ่นได้ดีกว่าเก่านะพี่น้องเอ้ย ดีแล้ว ฮู้จั่งซี้ออกมาแต่โดนแล้วนะคะ ออกมาอยู่แบบซี้ได้ดีกว่าเก่า ดังกว่าเก่านะคะ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็โพสต์เนี่ย ถึงแม้ว่าเพิ่นสิเสียงบ่ดีนะคะ ฮ้องเพลงก็บ่ม่วน รูปบ่หล่อนะคะ แต่งานมีเยอะนะ จะบอกให้นะคะ เผื่อลางคนบ่ฮู้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์งานบ่อึดเด้อพี่น้อง ทั้งงาน ทั้งอันรีวิวต่างๆ งานก็บ่อึดนะคะ ธุรกิจก็หลายอย่างนะพี่น้อง ฟินคลับก็จะเปิดวันที่ 1 นี้นะทุกคน ฟินคลับจะเปิดวันที่ 1 แล้วก็คาเฟ่ ฟินแลนด์คาเฟ่ สาขาขอนแก่น ก็จะเปิดหลังจากฟินคลับนะทุกคน เป็นจั่งใดล่ะ บริษัทก็ก่อสร้างนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้แล้วแหละพี่น้อง มิถุนานี่ก็สิฮู้ผลแหละพี่น้อง เพราะว่าช่างเขาบอกว่าจะเสร็จก่อนวันเกิดผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็จะวันเกิดผู้ใหญ่บ้านเดือนมิถุนานะทุกคน ก็แปลว่า บริษัทเนี่ย เฮาก็สิได้แล้ว ได้ขึ้นบริษัท ได้หลังวันเกิดเพิ่นก็สิเปิดบริษัทโตเกียวมิวสิกนะคะทุกคน ส่วนบ้านก็จะเป็นปีหน้าพู้นละพี่น้อง บ้านน่ะ คฤหาสน์นะคะ เขาบ่เอิ้นว่าบ้านดอกพี่น้อง เขาเรียกว่าคฤหาสน์ ใหญ่กว่าเมืองยโสเยอะนะคะ เพราะว่าอันเสาอัน 84 ต้นนะพี่น้อง ตั้งแต่ว่าหมู่เฮาเฮ็ดบ้านอัน 12 ต้น อิหยังจั่งซี้ 12 ต้น 16 ต้น ก็ว่าใหญ่แล้ว อันนี้ 84 ต้นนะจ๊ะ นะจ๊ะ